ก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ CBR 250 RR Version Upgrade โฉมปี 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งการเปิดตัวในช่วงเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่าทาง Honda ตั้งใจเปิดตัวมาแก้เกมท้าชนกับเจ้า ZX 25R ของทาง Kawasaki อย่างจงใจยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ก็จัดว่าเป็นสีสันของการแข่งขันของตลาดมอเตอร์ไซค์ที่ดูคึกคักและก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เล่าเรื่องรถคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูเจ้า CBR 250 RR ระหว่างโฉมใหม่ปี 2020 และโฉมเดิมปี 2019 ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือพัฒนาอะไรเพิ่มเติมจากของเดิมที่มีอยู่แล้วกันบ้างนะครับ และเหมือนเดิมฮะก่อนจะเริ่มบทความนี้รบกวนเลื่อนนิ้วชี้ไปที่ปุ่ม like ปุ่ม subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับ CBR 250 RR ปี 2020 นี้นะครับถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะบอกได้เลยว่าไม่พบความแตกต่างจากตัวรถปี 2019 เลยแม้แต่น้อยนะครับ เปลือกนอกที่สามารถมองเห็นได้ยังคงเป็นของเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะ แต่ว่า Honda เนี่ยแอบซุ่มเงียบครับทำการปรับแต่งเครื่องยนต์ใหม่แต่ยังคงมาในรูปแบบ 2 สูบ 249 ซีซี โดยทำการลดขนาดเพลาข้อเหวี่ยงปรับสปริงวาล์วลดแรงเสียดทานภายในแล้วก็เพิ่มกำลังอัดเพื่อให้ได้แรงม้าสูงสุดใหม่นะครับจากเดิมที่ 38 ตัวให้กลายเป็น 41 ตัวที่ 13,000 รอบต่อนาที และปรับแรงบิดสูงสุดจากเดิมที่ 23 นิวตันเมตรให้กลายเป็น 25 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาที เรียกได้ว่าเป็นการปรับจูนเครื่องยนต์เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดออกมานะครับ และก็อดคิดไม่ได้เลยว่าการปรับจูนครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับจูนเพื่อต่อกรกับเจ้า ZX 25R ของทาง Kawasaki หรือเปล่า เพราะว่าสเปคเครื่องใหม่นี้นะครับแอบใกล้เคียงกับทางเจ้า ZX 25R ของทาง Kawasaki พอสมควร ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 45 ตัวที่ 14,500 รอบต่อนาที และนอกจากนี้นะครับทางฝั่ง Honda เนี่ยยังแอบใส่ Slipper Clutch ให้กับเจ้า CBR 250 RR โฉมปี 2020 นี้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าแต่เดิมเนี่ยการทำ Engine Brake ของ CBR 250 RR นะครับจะไม่ได้รุนแรงถึงขนาดทำให้ล้อล็อกกันได้ง่ายๆอยู่แล้ว ซึ่งผมก็อดคิดไม่ได้อีกนะครับว่าการใส่ Slipper Clutch เข้ามาเนี่ยมันดูเป็นการพยายามปรับสเปคเพื่อให้สูงขึ้นนะครับเพื่อให้ได้สามารถต่อกรกับเจ้า ZX 25R ได้หรือเปล่า แค่นั้นยังไม่พอครับ Honda ญี่ปุ่นยังเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้านะครับโดยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเองได้ว่าจะเอา Quick Shifter ด้วยหรือเปล่าซึ่งเป็น Quick Shifter แบบ 2 ทางทั้งทางขึ้นและทางลง ซึ่งถ้าลูกค้าต้องการ Quick Shifter ด้วยแล้วก็นะครับจะต้องจ่ายเงินเพิ่มประมาณ 7-8,000 บาทไทย โดยจะเป็นการติดตั้งเพิ่มให้ภายหลังนะครับซึ่งไม่ใช่การติดตั้งมาตั้งแต่แรกตั้งแต่โรงงานนะฮะ ซึ่งก็ต้องมารอดูนะครับว่าถ้าโฉมนี้เข้ามาขายในไทยนะครับจะมี add-on ให้ลูกค้าเลือกแบบนี้บ้างหรือเปล่า หรือไม่ก็ต้องแอบลุ้นนะครับว่า Honda เนี่ยจะเอาโฉมนี้เข้ามาต่อกรกับเจ้า ZX 25R ในประเทศไทยหรือเปล่านะครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับจุดต่างที่เปลี่ยนไปของเจ้า CBR 250 RR โฉมปี 2020 นะครับ ซึ่งว่ากันตรงๆก็คือการปรับปรุงของเดิมที่มีอยู่เนี่ยแหละครับเพื่อการต่อกรนะครับกับเจ้าศัตรูที่มาแรงในขณะนี้นะครับก็คือเจ้า ZX25R ของทาง Kawasaki นั่นเอง และเหมือนเดิมครับก่อนจะจากกันไปรบกวนกด like กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขี่ปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ